เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องอย่ามาดิดกูพวกมึงทำอะไรไว้ให้มึงไปคิดดูแรปมึงหมาไม่แดกอย่ามาดิดกูมึงไม่ใช่มิตรไอสัตว์มึงเป็นศัตรูกูไม่เคยของ feat เลยสักนิดกูเห็นมึงทำไอสัตว์มันกระจอกชิดแรปตะกุกตะกักสึกบอกกูอยาก feat มึงควรไปหัดให้ถนัดแล้วค่อยมาทางนี้มึงกลับไปเต้น b-boy มึงกลับไปใส่ปลามันคงจะดีกว่าที่มึงมาทางนี้ไอสัตว์มึงอย่ามาซ่าอย่ามาปากดีทางวันมึงเอาแต่เมามึงเอาแต่พาดพิงที่มึงพูดออกมามันไม่ใช่ความจริงถ้ามึงไม่หยุดพูดมาระวังกูตามยิงกูเห็นมึงทำกันอยู่ตลอดทำไมอยู่ใต้ตีนมึงไม่เคยเป็นพี่กูมึงอย่ามาอ้างอิงมึงอย่ามาพูดถ้าดีแต่ปากถ้ามึงไม่กล้าจริงมึงอยากมีบทแต่ยังกระจอกแต่เสือกอยากมีซีนมึงอย่ามาสดถ้ามึงยังปอดเดี๋ยวมึงได้จมดินกูอยากจะบอกมึงว่าไอสัตว์กูไม่ใช่คนดีอ้างคนอื่นเป็นโจรแต่มึงไม่ดูตัวเองมึงตบยาจนหลอนมึงเสือกลืมของไอเวนมึงอย่ามาเห่าอย่ามาหอนในเพลงไม่เห็นจะพัฒนาแต่เสือกอยากจะเป็นบิชไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องอย่ามาดิดกูพวกมึงทำอะไรไว้ให้มึงไปคิดดูแรปมึงหมาไม่แดกอย่ามาดิดกูมึงไม่ใช่มิตรไอสัตว์มึงเป็นศัตรูกูไม่เคยของ feat เลยสักนิดกูเห็นมึงทำไอสัตว์มันกระจอกชิดแรปตะกุกตะกักสึกบอกกูอยาก feat มึงควรไปหัดให้ถนัดแล้วค่อยมาทางนี้บิช